มาแล้วมาแล้วนี่มีคนเรียกว่าเศรษฐีคนนี้ไปตามได้ยายชมพู่ตลอดเลยเหรอว่าเศรษฐีพันล้านคือใดมาขายขนมเส้นนอว่าสันยายชมพู่ก็เลยตอบไปอืม คนรวยที่ขยันที่สุดในโลกยายพูดตอบเพิ่นมากับ ดูไว้เป็นตัวอย่างแล้วเอาไปสอนลูกหลานนะคะอนาคต อนาคตจะได้มีเงินมีทองเหมือนชาวบ้านเขายายพูดตอบเพิ่นอืมยายพูดตอบเพิ่นมากับ พ่อแม่เคยสอนยายชมไว้ว่าคือไปพ่อแม่ยายชมพู่น่ะเคยสอนยายชมพู่ไว้สมัยที่เป็นเด็กน้อยอืมสอนไว้ว่า อย่าดูถูกเงินน้อย อย่าคอยวาสนาอืม ยิ่งมีเงินยิ่งต้องขยันนะจริงๆนะยิ่งขยันเท่าไหร่ยิ่งรวยพอรวยมากๆก็มีเงินลงทุนมากๆอืมไหมคนขยันไม่อดตาย แต่ คนขี้เกียจ และชอบแขวะคนนั้นทีคนนี้ที ไม่ใช่จนแต่เงินนะคะ ทุกทั้งใจไปตลอดชีวิตจริงไหมคะยายพูดตอบเพิ่นบ่ตอบอย่างยาวเลยบ่เลยสมันแต่นเลยคนนะ ตอบอย่างยาวเลย เลือดบ่อืม มันเลือดฉันได้โดนยี่ลีเด้เป็นคือยายชมพู่ว่าเด้อย่าดูถูกเงินหน่อยอย่าค่อยวัฒนา เห็นคนรวยทำงานอย่าไปอิจฉาเขา อืมเขาต้องเอาเป็นเยี่ยงอย่างเออ เอาเป็นเยี่ยงอย่างอืมความขยัน ความขยันความมานะความอดทนอืม แล้วก็คิดว่า ไม่เห็นสิ ยายชมพู่ ดารา ที่เป็นลูกแฝดดาราเพิ่นมีเงิน เพิ่นมีเงินมีผัวรวย เพิ่นก็ยังเห็นงานด้วยกัน อืม อืม เขาเอิ้นคนฉลาดอืม บ่แม่นงกนี่ เขาเรียกว่าเกิดบ่เสียศาสตร์เกิด แห่งรวยแห่งเหตุงานอืม อีนี่สิบอกให้ มันว่ารวยแล้วขี้คร้านบ่แม่นนี่ อืมเฮ็ดงาน หมายว่าเขายังมีชีวิตอยู่เขายังแข็งแรง อืมเขาต้องใส่ชีวิตตัวของมันเป็นประโยชน์ อีหลีเด้มันมันอยู่หายใจสิ่มซื่อๆอืม ว่าไง ขนาดผัวยังพูด ยังเฮ็ดงานเลย เฮ็ดงานเหงาจริงซื้อหุ้นอืม ว่าเพิ่นมีเงินบ่ เอาเงิน มาลงทุนซื้อหุ้นกินเปอร์เซ็นต์อืม นั่งอยู่หน้าคอมอยู่ซุมื้อ อืมเบิ่งหุ้นเด้หุ้นขึ้นหุ้นลงอืม หุ่นจังสั้นหุ่นจังสี่ นั่งหนักเขาเล่นเกมด้วยเนี่ยอืม เล่นเกมหนึ่งนาทีเปลี่ยนเบิ่งหุ่นหนึ่งนาทีเล่นเกมเบิ่งนาทีเล่นหุ้นเบิ่งนาทีอืมเขารวยเขาเฮ็ดกัน เขายิ่งมีเงินเขายิ่งเฮ็ดงานเขาเอาเงินไปลงทุน อืม เงินก็สิไหลมา มึงหันหน่อยนึงมึงนี่หน่อยนึงมึงนี่หน่อยนึงมึงหันสลึงนึงมึงนี่ห้าสิบตังค์มันก็สิได้หลายเองว่าสิได้เพิ่มกว่าเก่า อืมอย่าลืมเด้อ ที่บอกให้ สมัยก่อนยังพูดถูกยังพูดเห็นงานยังพูดก็บอกโอ้กูอยากรวยเด้อืม กูอยากรวยเด้กูสิบ่เห็นงานก็คิดจังซี่เด้ บัดนี้พอมีเงินแล้วบ่คิดจังซั่นอืมบ่คิดจังซั่น แห่งมีเงินมันมีเงินลงทุนเขาอยากเฮ็ดอีหยังเขาเอาเงินไปลงทุน อืมซื้อหุ้น ซื้อหุ้นหรืออันไหนที่แบบว่าอยากขายของอ่ะอยากขายขนมเส้นเอาเงินไปลงทุน อืมให้ขนมเส้นขายขนมเส้นอืมอยากขายครีม เอาเงินไปลงทุน ขายครีม พอเขามีเงินเขามีต้นทุนเขาก็ขาย อืม มาเขามีหลายเขาก็ซื้อมาหลายเขามีเงินหน่อยๆเขาก็ซื้อเงินมาหน่อยหน่อยๆอืมเอากำไรหน่อยๆเปอร์เซ็นต์หน่อยๆเดี๋ยวมันก็สิได้เอง อืมขยันเอา เด้อแล้วจะไปว่าเด้ออุ้ยรวยแล้ว เป็นเศรษฐีพันล้านทำไมต้องทำงานเอ้าทำแต่นอกคนทำมาท่านได้ตาย อืม อืม แล้วอันมันนี่ไอ้คนเมนหนึ่งขึ้นมาพอรอมากันไปอยู่ ไปอ่านเอารถ อันย้วนชมพู่แสงยายชมพู่พากินพาเที่ยวเด้อขอไปเบิ้งอืมที่ยายชมพู่โพสขนมเส้นน่ะ เขาอ่านคอมเมนต์ ในเฟซบุ๊ก เขียนมาเขาไปอ่านรถ เพิ่งตอบกัน ทำไปเถอะ ทำไปตายตายไปก็เอาไปไม่ได้หรอกกระสู้กินจังสี่ตัวสู้ถึงบรวยน้ำเขาจังว่ามีเงินน้ำเขาอืม บอกจะเป็นหนี้เป็นสินอืมคิดว่าให้ประหลุดตายไปก็เอาไปไม่ได้หรอก อืม จิตจนสิรวยอืมมันก็น้อยก็ลง คิดไปก็คิดตั้งสี่หลา มันจึงเป็นหนี้เป็นสินอย่าแต่ไปคิดตั้งสั้นอืม เฮานะ เฮามีเงิน เฮาเห็นงานเฮามีลูกเฮามีหลาน คันเฮาเห็นงานเฮามีเงินหลายๆลูกหลานเฮาก็สิได้เป็นสมบัติเฮา ลูกหลานเฮาก็สิได้สบายนำ บัดนี้เฮาก็ต้องสอนลูกสอนหลานนำว่า มีเงินแล้วอย่าสะผานเงินถิ่มต้องรู้จักเฮ็ดงานอืมคือยาคือแม่ใหญ่คืออีแม่ เฮาต้องสอนลูกเด้นี่จะไปสอนลูกได้เหรอเฮ็ดไปเฮ็ดหยังกระโดกกระเด้ตายไปก็เอาไปบ่ได้อย่าสะไปสอนคำนี้กับลูกบัดนี้ลูกมันสิขี้คร้านคันลูกขี้คร้านแล้วบัดนี้มันลำบากไผลำบากพ่อลำบากแม่ มันสิขี้คร้านเฮ็ดงาน มันสิบ่มีเงินแล้วมันสิมาคู่เอาเงินนำพ่อนำแม่เกิดการตีกันฆ่ากัน เป็นครอบครัวบ่มีความสุข เออ เอาตัวอย่างยายชมพู่เด้อนี่บ่น้องแค่ไปเฮ็ดงาน ตื่นเช้ามาบ่เห็นลูกจ้าเทียไปเฮ็ดงานออกจากบ้านตั้งหกโมงเจ็ดโมงพุ่นไปเฮ็ดงาน กลับมาก็หกโมงหกโมงครึ่งทุ่มหนึ่งเออ เออเฮ็ดงานน่ะ เป็นผู้จัดการน่ะร้านซูชิอ่ะ สามโมงสามสาขาพุ่นเด้สิบอกให้เออ แล้วก็มีแฟนคลับบอกว่าเฮ้ยลูกทำงานแค่พาร์ทไทม์ไปอ่านมองโหลดคอมเมนต์ในชมพู่แสนจันทร์อืมลูกทำงานแค่พาร์ทไทม์ ยังมีหน้ามาบอกว่าลูกเป็นผู้จัดการร้านเอ่ออย่างก็ร้านชูชีอืมตั้งสามร้านฉันว่าเอ้า ต่างประเทศ เออต่างประเทศเขาไม่ได้เซ็นนะจ้าเขาความสามารถล้วนๆจบมาได้สามเดือนไปสมัครงานเป็นผู้จัดการได้เลย เพราะเขาความสามารถไงเอออีหลีเด้ อืม ไปสมัครยี่สิบคนน่ะ ได้คนเดียวน้องแต่งไทยเขารับคนเดียว คิดเบิ่งความสามารถล้วนๆเออ อยู่ต่างประเทศความสามารถนะคะ เธอไม่ใช่มาพูดเล่นๆนะว่าลูกทำงานพาร์ทไทม์แม่นอยู่สมัยก่อนตอนที่เรียนหนังสือน่ะเห็นงานพาร์ทไทม์ งานพาร์ทไทม์อัน เสิร์ฟกาแฟเสิร์ฟขนมปัง แล้วก็ไปเฮ็ดงานธนาคาร ไปเฮ็ดงานธนาคารเป็นแบบผู้ซอยเขาน่ะ เป็นผู้ซอยเขาวิ่งเต้นเดินเอกสารให้เขาไปบอกนำลูกค้าจังซี่น่ะ เออบัดนี้เพิ่นบ่มัก เพิ่นบ่มักเพิ่นอยากเป็นผู้จัดการ อืมเพิ่นอยากเป็นผู้จัดการเพิ่นก็เลย พอดีหมู่เพิ่นนั่นอันบอกว่าร้านซูชิสมัครงานเด้อเพิ่นก็ไปสมัครเพราะเขาสมัครเป็นผู้จัดการไงเพิ่นก็เลยไปสมัครเพิ่นก็เลยได้นั่นเด้จังนี้อืมคันเฮ็ดงานอยู่ธนาคารมันต้องแบบเต้าไต่หรือไต่เต้า เป็นทีละขั้นละขั้นมันถึงจะเป็นผู้จัดการที่จังพ่อใหญ่เนี่ย พ่อใหญ่เฮ็ดงานธนาคารตั้งแต่อายุเท่าไหร่สิบห้าสิบหกปี เอออายุยี่สิบปี เพิ่นก็ได้เป็นผู้จัดการธนาคาร เออ เพิ่นไต่เต้าขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อย เฮ็ดตั้งแต่อายุสิบสี่สิบห้าปีอ่ะเออเพิ่นเริ่มอ่ะ จริงๆบัดนี้อายุยี่สิบปี เพิ่นได้เป็นผู้จัดการมันมันไต่เต้าเด้บ่แม่นว่าใส่เส้นเด้อสิบอกให้เออยังน้องแต่งไทยนี่ก็บ่ได้ใส่เส้นเด้อ บัดนี้เพิ่นไปเฮ็ดไปไปสมัครอยู่ร้านซูชิเพิ่นก็ได้เป็นผู้จัดการให้เพิ่นเก่งไงเออแต่ว่าการเฮ็ดอยู่ อยู่เสิร์ฟอันเสิร์ฟ coffee เสิร์ฟอันยังเพิ่นเอิ้นเสิร์ฟขนมปังไหม เบเกอรี่บ่เพิ่นเอิ้นร้านเบเกอรี่บ่เพิ่นเฮ็ดมันบ่ได้เป็นผู้จัดการหรอกเพิ่นเป็นลูกน้องเขาเงินก็ดีอยู่เด้แล้วก็เฮ็ดอยู่ธนาคารเงินก็ดีอยู่เด้อืมได้ชั่วโมงละสี่สิบห้าพุ่นธนาคารน่ะเออได้ชั่วโมงหนึ่งอ่ะสี่สิบห้าดอลลาร์ แต่ว่ามันหังบ่ได้เป็นผู้จัดการมันได้เป็นลูกน้องเขาไงบัดนี้เพิ่นบ่มักเพิ่นอยากเป็นใหญ่เพิ่นอยากเป็นใหญ่เป็นโต เออเพิ่นก็เลยไปสมัครได้เป็นผู้จัดการเลยบัดนี้เงินดีบัดนี้เว้ยเลือดสมันแตนเลย มันเป็นสั้น อืม พ่อให้ฟัง อืมแล้วจะไปขี้ข้าน แล้วก็แล้วจะไปดูถูกคน อืม เห็นแบบว่าคนรวย เขาเฮ็ดงานอยู่ อืม มันเป็นความสามารถของเขา มันเป็นความสุขความพอใจของเขาอย่าไปอิจฉาเขา อืมเจ้าของเฮ็ดไม่ได้คือเขาอย่าไปอิจฉาเขาอีหลีอืม สิบอกให้เด้อ จำไว้ จำไว้ใส่กระโหลกหัว อืม คุณธัญเลศเหมือนกันเพิ่นรวยเห็นบ่ อืม เพิ่นยังเห็นงานเลย คนรวยนั่นประเทศไทยเฮารวยหลายค่ะ เพิ่นเฮ็ดงาน เพราะเพิ่นว่า ดูถูกเงินน้อยบ่คอยวาสนาบ่หายใจทิ่ม อืมคนรู้จักความไงอืมเขารู้จักคิดรู้จักวางแผนอนาคตไง อืมเขาไม่คิดว่า ให้ไปให้หยัง ตายไปกันหน่อยก็ล่งเอาไปไม่ได้อืมแล้วเราต้องคิดถึงคนข้างหลัง ถึงความสุขสบายที่เขามีอยู่ทุกมื้อนี้อืมกันเขาเฮ็ดงานมันก็บ่หนักบากูแรงเลยเฮ็ดงานบ่หนักเด้อบอกให้มีงานเฮ็ดมันบ่หนักแต่ว่าคันบ่มีงานเฮ็ดมันหนักเพราะว่าบ่มีเงินใช้ อืม บอกให้ ถึงเขารวยนะ คันเขาบ่เฮ็ดงานนะ เงินมันก็สิหมดไปมันก็สิล่อยหลอไปเรื่อยๆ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 อืม สิบอกให้ มีงานเฮ็ดอะดีแล้ว เด้อ อืม ฝากถึงคนที่คอมเมนต์อืม คิดแน่ก่อนที่คอมเมนต์เนาะ ว่ามันว่าคิดตัดสิกระแนะกระแหนงเขาอืมกระแนะกระแหนงยังพูดบ่ได้เด้ เพราะว่ายังพูดตอบกลับนี่ถืกอยู่สักมักที่ยายจะพูดว่ามานี่ถืกหมดอีหลีที่บอกให้ คนที่เขาขยันน่ะเขาถึงรวยไงอืมรวยแล้วรวยอีก อืมเป็นสั่นรวยแล้วรวยอีกอืมรวยจนบ่ฮู้จักสิรวยจังไหนอืมเงินมันไหลหาเงินไงอีหลีตัว อืม เงินมันไหลหาเงินคันสิคิดจังซั่นบัดนี้ เวลาเจ้าบ่มีเงินนะ เจ้าสิหาโวเจ้าจะสิคิดจังซั่นเด้อ อืมคิดคือข่อยน่ะ คิดคือข่อยน่ะ อืม